คนสุมายา ตกจากหน้าผาเป็นเวลาเดียวกับมังสีจะมาพบ
ผมมองมองมอง มองมอง แม่นวลน้อง ต้องหา ขนาดหลับ แม่ยังสง่า แม่ยอดยา เนื้อนิ่ม ใครกันเนี่ย
สร้างความสงสัยให้มังสีจะ
สง่างามนะ อยู่ดีๆมาหลับข้างทางแบบนี้ เรานั่งคิด พิชม ให้เกิดอารมณ์ ยอมรับ ช่างหน้าจูบ หน้าจับ เมื่อยามเธอหลับตาพิมพ์ ช่างแสนงาม หวานวาบ เสียยิ่งกว่าภาพ ที่พิมพ์ เมื่อน้องมาอยู่ตรงนี้ จะเอาศาลา ที่เห็น นี่แหละเป็น เรือนหอ เอาเสียงไผ่สีแทนซอ ไม่ต้องมาคลอเพลงพิมพ์ จะรวบรัด เสียตอนเจ้าหลับ ขอยอมรับบาป ชั่วร้าย ถ้า หาก เธอตื่น มาเมื่อไร ฉันคงจะไม่ได้ลิ้ม อาหารที่รอ ในหม้ออบ มี ถั่วนครบ โปรตีน ทั้งรวมพร้อม วิตามิน วันนี้จะกิน ให้อิ่ม กลิ่นหอมตลบอบอวน ถึงเชลไม่ชวน ขอชิม
ช้าก่อนมังสีจะ
ท่านเป็นใครกัน
ข้ารู้ ข้าเห็น ข้าคือพ่อปู่ ที่พิทักษ์ ป่าผืนนี้ เอ็งกำลังจะทำอะไร
คือข้าจะ
ผู้หญิงคนนี้ คือบุคคลที่มีบุญญาธิการสูงส่ง
มีบุญญาธิการ
ถึงแม้ว่าเอ็งจะมีความรัก ก็จงเก็บความรักของเอ็งให้เป็นความรักที่บริสุทธิ์ต่อเธอ เอ็งเดินทางจากพม่าใต้ เพื่อติดตามค้นหาโอรสจันทิมาใช่ไหมวะ แผ่นดินพม่าใต้ของเอ็ง ถ้าไม่มีโอรสจันทิมาขึ้นครองราชย์ แผ่นดินของเอ็งจะเกิดภัยพิบัติ เอ็งจงมองหน้าผู้หญิงคนนี้ให้ดี เธอมีใบหน้าละไม้คล้ายโอรสจันทิมา
ใช่แล้ว
ฉะนั้น เอ็งจงนำผู้หญิงคนนี้ เข้าสู่เมืองพม่าใต้ของเอ็ง แต่งเนื้อแต่งตัวให้นางสมัยเป็นชาย สถาปนาเป็นโอรสจันทิมาชั่วคราวไปก่อน แผ่นดินของเองจะพ้นด้วยภัยพิบัติ
แต่ถ้า
จงจำไว้นะมังสีจัก คุณงามความดีที่เองได้สร้าง สักวันหนึ่ง ความรักของเอง จะสมความปรารถนา พ่อปู่ไปละ
พ่อปู่
พ่อปู่ ไปละ
จะถามพ่อปู่ซะหน่อย เป็นเมียไม่ได้เป็นแฟนไม่ได้ แล้วเป็นกิ๊กจะได้ไหม พ่อปู่ ไม่มีเสียงตอบรับเลยดูสิแม่ จะมีเมียกับเขาสักที ก็หาได้ลำบากไหม ชาติบ้านเมืองต้องสำคัญกว่า
มังสีจัก ทำตามพ่อปู่ แห่งเขาชเวดากอง นำสู่มายาเข้าสู่เมืองหลวง